In October two thousand eight, Liverpool, still unbeaten in the league, travelled to Eastlands for a clash with ambitious Manchester City.
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกคน นะฮะ ก็ ลิเวอร์พูลของเราเพิ่งจะ คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกใน รอบสามสิบ ปี ไปนะครับเมื่อสุดสัปดาห์
The game pitted the league's best attack against the meanest defence, and with both sides buoyed by midweek victories in Europe, there was every indication that the game would live up to expectations.
ก่อน ตามโปรแกรมแล้วเนี่ยก็จะต้องไปเยือนแมนซิตี้นะ ครับที่เอติ ฮัดสเตเดียมในวัน เสาร์ที่จะถึง ก็เลยขอ เอา เกมในอดีตนะครับ
Richard Dunne passed the late fitness test, so Mark Hughes was able to select the same starting eleven for the third time in a row.
ย้อนกลับ มา พากย์กันอีกครั้งนะครับ เป็น เกมที่ลิเวอร์พูลไป เยือนแมนซิตี้นี่ แหละในปี สองพันแปด นะครับ ปีนั้นลิเวอร์พูล
Rafa Benitez recalled Javier Mascherano to a starting eleven that included former City man Albert Riera.
มีลุ้น แชมป์เต็มตัวนะครับจบอันดับ สองตามหลังแมนยูไนเต็ด สี่คะแนนนะ ครับ ส่วนแมนซิตี้นะครับอยู่ ใน
Dirk Kuyt and Fernando Torres led the Liverpool attack.
ยุคเริ่มต้นนะ ครับในการสร้าง อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่นะครับ ก็
This is Gerrard, his first involvement.
เป็นเกมที่สิบสอง ปีที่แล้วนะครับจังหวะแรกเริ่มมาอัลวาโร
It's a lovely ball over there to Arbeloa.
อาเบลัว อัลวาโร อาเบลัวย้อนมา ครอสข้าม ฟากมาที่เรียล่า
Be Riera to pick up the pieces here.
เบาครับแม่ โอ้โห
Give Hart a problem.
โอ้โหนี่ครับประตู แมนซีครับ
I think he's just trying to flash it across the six-yard box.
โจฮาร์ตนะครับ สมัยยังเป็น
The target is very small
โจอีซี่นะครับแม่ล้อเล่นนะครับ
from that angle. I don't think he's trying to score here. He's just trying to fizz this
นักเตะสมัยนั้น
across the six-yard box because he knows he's got good support.
หลายๆคนก็แขวนสตั๊ดกันไปแล้วนะครับ บางคนที่ยังไม่แขวนยัง เล่นอยู่ก็
Elano looking to spring Robinho here.
ใกล้จะ แขวนสตั๊ดเต็มทีแล้วครับ แล้วจังหวะแรกของแมนซิตี้ได้ยิงบ้างครับโดย
First one with the hands for Reina.
โรบิน โญ่ครับ
What De Bruyne, because he's under real pressure here.
โร บินโญ่นี่ก็เป็นตัว
You're not expecting him to win this diagonal.
ที่ดังขึ้นมากับเรอัลมาดริดนะครับแหมลูกนี้แฮนด์บอลหรือ เปล่านะครับไม่ไม่รู้ครับ
Doesn't actually win it, but it breaks beautifully for him.
สมัย นั้นไม่มีวี อาร์ นะครับ เช็คไม่ได้ยิงมาตรงตัวโคเซ่เลน่า
Now Torres.
ตอเรส
Held on to possession and brings Riera into play here.
ศูนย์หน้าขวัญใจหลายๆคนนะครับ รวมถึงผมด้วยครับ เฟร์นัน โดตอเรส
This is threatening from Liverpool.
ให้มาลิเอล่าหักมาแล้วลูก นี้ได้ยิง
Riera's got it across and Kuyt wastes a glorious opportunity.
มันใต้ลูกครับ
Well, it's a terrific chance to
แม่ เดิร์กเขานะ ครับ ไป
Daniel. Once again, it's Riera with the setup.
ยิงโดนใต้ลูกครับ บอล เหินข้ามคานออกไปไกลครับ
And there's so much variation about the wide players play.
เดิร์ก เขานี่ก็เป็น
He looks as if he has Zabaleta every time he wants him.
ปีกตัวขยัน นะครับทีมชาติฮอลแลนด์นะครับ
Good pull back into a good area. Querido's not getting across.
แฟนบอล ลิเวอร์พูลเมืองนอกนี่ให้ฉายา
Richard Dunne's not getting there.
มิสเตอร์ดูลาเซล
And that is a terrific chance.
นะครับ คือวิ่งอึด
The first real clean chance of the match.
นะครับ ใช้งานได้นาน เหมือนไฟฉายนะครับ
Dirk Kuyt has
เหมือนถ่านไฟฉาย เลย
flashed it over when he should have done better.
โอ้โห เอาแล้วครับเป็นแมนซิตี้บ้างล่วงลงไปในเขต
Joe, can he work the opening?
โทษแล้วไลท์ฟิลิปกลับมาคุกคิงที่โรบินโยแล้วสตีเวนไอแลนด์ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เป็นซิตี้ออกนำไปก่อนนะครับ
Caught challenge right Phillips. Robinho. Sims gets its reward. Manchester City lead.
นี่ครับมิดฟิลด์หัวเหม่งเบอร์เจ็ดนะครับสตีเฟนไอแลนด์นะครับ เป็น กำลังหลักนะครับในยุคที่แมนซิตี้
John Wright-Phillips played a
เพิ่งสร้างทีมก่อนจะยิ่งใหญ่ขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ
Robinho trying to set it up,
โอ้ไลท์ฟิลิปกลับมาโรบินโย
and it's Arbeloa
บอล
who gets the touch onto Ireland.
ย้อนกลับมาได้นะครับ
And Reina knew nothing about it.
โอ้สิบเจ็ดของลิเวอร์พูลเป็นอัลโรอาเบลัวไปเคลียร์เข้าทางนะครับ เสร็จเลยครับไอร์แลนด์ยิงจอจอ
Elano, the crowd pleaser.
โอ้คนนี้เอลาโนบลูแมร์ครับกองกลางจองฟรีคิก ชาวบราซิล
This is Ireland. Right Phillips.
ชอนไรฟิลิปชอนไรฟิลิปช่วงนั้นดังขึ้น มากับ
Was he taken out there by Riera?
แมนซิตี้เนี่ยนะครับ
That's the decision.
ก่อนที่จะไปอยู่เชลซีแล้วผลฟาวล์เป็นอัลเบิร์ตเรียล่านะครับ
It's a free kick you'll quite gladly take in that area.
โอ้โห ปีกชนปีกนะครับ
He's coming into heavy traffic.
ปีกหนึ่งล่วงไปแล้วครับ ปีกหนึ่งยังอยู่ครับเรีย ล่า
Once again, Joe's the only
เป็นนักเตะสเปนนะ ครับ ยุคนั้นลิเวอร์พูลนี่
blue jersey he has in the, the penalty area.
มีกุนซือเป็นชาวสเปน นะครับแล้วก็มีนักเตะสเปนเป็นแกนหลักของทีมไม่ต่ำกว่า
Goes inside Aurelio. He's, he's gone into red jerseys there.
สามสี่ คนนะครับ
It's a good free kick for Manchester City to get.
สิบเอ็ด ตัวจริงที่ลงวันนั้นก็มีถึง สี่ คนที่เป็นนักเตะสเปนนะครับ มีเรน่าลิเอล่านะฮะมาดูฟรีคิกจังหวะนี้ก่อนนะครับ เป็นฮาเวียร์การิโดนะครับ โอ้โห ว่าถึงสเปนแล้ว แบ็กซ้ายชาวสเปนยิงสักหน่อยครับ นี่
City, and it has come in
สองประตูต่อศูนย์ครับ ฟรีคิกสุดสวยของฮาเวียร์การิโดนะครับ
Doing with this wall here, Mascherano and Torres
โอ้คนนี้ก็เป็นแบ็กซ้ายชาว สเปนเหมือนกันแต่
form some kind of wall, but they're separated.
เป็นอยู่ฝั่งแมนซีนะฮะ
They're maybe trying to make sure that Reina sees the ball being struck.
ยิงฟรี คิกอย่าง สวยครับผ่านมือโคเซ่ เลน่าเข้าประตูไป
Reina starts slightly right of centre. He's never getting there.
นี่ฮะ เป็นประตูแรกของเขากับแมนซิตี้ด้วยครับนี่ครับราฟาเอลเบนิเตส ครับกุนซือ
Liverpool have
ของ
to do now.
ลิเวอร์พูลครับเป็นชาวสเปนนะครับ พาทีม ได้แชมป์
Dirk Kuyt might get in here.
ยุโรปสมัยที่ห้านี่ไฮไลท์น่าจะตัดมาครึ่งหลังแล้วนะครับ
Down he goes. Peter Walton not interested at all.
ไม่ได้จุดโทษนะครับ โอ้
Well, it certainly looked a penalty to me.
กัปตัน ทีมแมนซิตี้ตอนนั้นเป็นริชาร์ด ดันครับเรามาดูว่าริชาร์ดดัน
Richard Dunne not in a position to make a challenge here.
หรือไม่ครับ อือหื
But I've got to say, I don't see an awful lot of contact.
อ ก็มีการ ปะทะ แล้วครับแต่ว่า
Well, has just clipped him from that angle. It looks as if he's clipped him, and
มันอาจจะไม่ ชัดเจนนักครับ
going at that speed, it takes very little to put you down.
ริชาร์ดไม่ได้ดันแน่นอนนะครับ จังหวะ บุกของลิเวอร์พูลฮาเวียร์มาเชราโน่
Mascherano.
ได้ส่อง
Goes for the arm over.
ไกลไม่มีอะไรครับ
Mascherano goes for goal. Well, he's every right to take the shot on because they're all backing off there.
มาเชรา โน่ก็โด่งดังใน ตำแหน่งกลางรับนะ ครับหลังๆก็ไป ยืนเซนเตอร์
Stephen Ireland trying to put a bit of pressure on.
ฮาล์ฟ ครับสมัยอยู่กับบาร์เซโลนา
Maybe just managed to lean into Mascherano as he, as he gets his foot through this.
ก็ดังขึ้นมากับลิเวอร์พูลนี่แหละ ครับชุด
He does.
ลุ้นแชมป์นี่แหละฮะ มาร์คฮิวส์ครับ สมัยนั้นก็คุมแมนซิตี้นะครับ
This is Mascherano.
ก่อนที่จะยิ่งใหญ่
Now Gerrard.
เจอราร์ดแปะลอดขากาลิโดมา อาบิโลแปะลอดขาอีกทีนึงแล้วก็เป็นเฟร์นันโดตอเรสครับอีกหนึ่งนักเตะสเปนของลิเวอร์พูลในแกนหลักชุดนั้นนะครับโอ้โหขวัญใจของหลายๆคน
Arbeloa there from Liverpool. Torres on the road
รวมถึงผมด้วยนะครับเอลนิน โยครับทำประตูตีตื้นให้
Got to say that
ลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งประตูต่อสอง
Robinho, who does very little defending, allows Arbeloa to run off him
ครับ อาบิ โลหักลอดขาเข้ามาแล้วก็
inside right channel. Great run from Arbeloa.
เข้าฮอสโดยเฟร์นันโดตอเรส
Look at Robinho. He doesn't have the appetite to track him here.
ไม่มีพลาดครับ
Great early ball out
เอลนินโยครับศูนย์หน้าชาวสเปน
from Arbeloa. And Joe Hart badly exposed there.
สองประตู ต่อหนึ่งครับลิเวอร์พูลเดินเครื่องต่อ หักกลับมาอาติดชอนไลฟิลิปครับ
Promising situation wasted by Liverpool.
ชอนไลฟิลิป
And Wright Phillips to set City on the counter.
มีตัวประคองทั้งซ้ายทั้งขวาไลฟิลิปไปเองซ้าย ไอร์แลนด์วิ่งแล้ว
Robinho's gone offside, so he has to hold it.
ขวา มียังไม่ให้ไลฟิลิปไปผ่านเจมี่คาราเกอร์ไลฟิ
Shaun Wright-Phillips going alone.
ลิปหยอดเข้ามาแล้วลูกนี้ เอ้ยลูกนี้โรบินโญ่ครับโอ้โห
Shaun Wright-Phillips took an awful long time to make his mind up.
จอจอเลย
Is Robinho onside as it comes in?
ครับ
He had two passes here and he held it and held it.
โดนไม่ดีครับ บอลข้ามคานไปครับแม่
Gets down the outside of Carragher, gets it in early.
อาจจะโดนเปเป้เลน่าทำลาย
Well, was Robinho behind the ball as it comes in, or was he offside?
จังหวะด้วยครับ แต่ว่าดูจากภาพช้าแล้วก็น่าจะล้ำ
Well, he's offside for me.
หน้าอยู่ดีครับ สมัยนั้นไม่มี วี อาร์ นะครับเช็คไม่ได้
Shaun Wright-Phillips
ไลฟิลิป ไปตัดกลับมาครับ
always alive to the danger, always tracks back.
Does an important defensive job for his side as well.
เล่นกับ ซาบาเลต้าแล้วโอ้โห
Zabaleta, that was a rather strong challenge on Xabi Alonso.
ไปเข้าอย่างนี้ครับ ปา โบลซาบาเลต้า
You don't get away with them these days, is it what Senior?
สมัยมาอังกฤษใหม่ๆครับใบแดงครับโอ้โห
Oh, and it's a red card for Zabaleta.
ใบแดงโดยตรงนะครับ
Manchester City reduced to ten men, and it could be a game-changing moment.
โอ้ นี่ครับอีกหนึ่งแกนหลักสเปน ลิเวอร์พูลครับคุณชายครับชาบี้อลอน
Well, it certainly could. I've got to say, I thought it was a yellow card.
โซ ครับ
Very surprised to see the red coming out.
โอ้มาคิวไม่พอใจครับนี่แวงซองกอมมานีสมัย
He's in with two feet, but how high?
โอ้ โหกำลังละอ่อนเลยครับเบอร์สามสามโอ้โหแต่ว่าก็เข้าเปิด ปุ่มจริงครับ
Yeah, Peter Walton spot on.
โอ้เปิดปุ่มมาเลยครับ
Spot on.
โอ้ถ้าอลองโซ่ไม่ยั้งนี่อาจจะขาหักได้เหมือนกันครับ
Vieira offering himself for the short one.
สตีเวนเจอราร์ดโยนเตะมุมมา เสาแรก
Rather than taking that option, Torres!
แล้วก็นี้โขกเข้าไปเป็นสองประตูต่อสองครับ ตีเสมอได้ของลิเวอร์พูลครับ
Liverpool's lifesaver, not for the first time.
เฟร์นัน โดตอเรสครับ
They've completed the comeback. Well, if the forward times his run as well as that, the defender's always going to take second thought.
นี่ครับเปิดเตะ มุมเจอราร์ดมาที่ เสาแรก ตอเรสหนีการประกบตัวเข้ามาโขกครับโอ้ โหไม่มีใคร
Joe Hart starts to come for this.
mark นะ
Never getting there.
ไม่มีใคร mark เฟร์นัน โดตอเรส
And he's right as into the front post, Torres, and he just nurses this onto the target.
เลยครับ นี่ถ้าสังเกตอากัปกิริยาของลาฟาเมื่อสักครู่ก็จะเห็นว่าเขานิ่งนะฮะ ลาฟานี่จะเป็นกุนซือที่นิ่งนะครับลิเวอร์พูลยิงได้ก็จะไม่ยิ้มไม่อะไรครับ
This is Keane. Dossena to help him.
ล็อบบี้คีนมาที่อันเดรียดอสเซนาโอ้โหนี่ชื่อนี้
Gerrard
ลืมไปแล้วเหมือนกันนะครับ
within range.
ให้กลับ มาล็อบบี้คีนปาดมาแล้วตอเลสโอ้โห
Now Robbie Keane in behind. He's blown a huge chance for the hat-trick.
เกือบได้แฮตท ริกนะครับเกือบเป็นประตูขึ้นนำแฟนบอลลิเวอร์พูลที่ตามมาเชียร์
Don't quite believe he missed that. Anybody but Torres. Richard Dunne looking over at the assistant, looking for offside here.
เสียดายกันใหญ่ๆเลยครับ
But the open City up beautifully inside left channel here.
ว่าล้ำไหมครับ บอลแทงมาครับของเจอราร์ดแล้วโอ้โห
Lovely disguise from Steven Gerrard. I, I think Torres is level,
มันโดนไม่ดีครับ
so he's onside. And although he has to take this on the half volley, it bounces just
เนี่ย เป็นล็อบบี้คีน หักมาลูกนี้แล้ว
in front of his foot. You would expect him to nurse that into the net from that angle.
มันไม่ โดนปลาย เท้าครับ มันมันไม่โดนปลายเท้ามันไปโดนบริเวณตะตุ่มตรงส้นนะครับ
The only thing is that much of City's armoury in Elano,
ลิเวอร์พูลพับ
Joe, Robinho, none of them are on the field now.
สนาม บุกเลยนะครับไฮ ไลท์ไม่มีแมนซิเลย
Steven Gerrard is
เจอราร์ด
twin centre back at the moment. It's Jamie Carragher.
คาราเกอร์ครับลากขึ้นมาเองเจมี่คารา เกอร์สมัย
Well, won't be quiet back there.
จึงรองกัปตันทีมอาแล้วครับยอตซี่เบนยูนเบนยูนหักกลับมา
This is Benayoun.
เป็นเฟร์นันโดตอเรสยิงติดบล็อกแล้วมาเข้าทางของเดฟเขาซ้ำไม่เหลือครับสามประตูต่อสองครับลิเวอร์พูลแซงนำในนาที
Pulls it back. Torres now!
สุดท้ายครับ
They've shown the determination and the grit of title challengers,
โอ้โห เป็นการ comeback อย่าง
and they are in a winning position in stoppage time.
แท้จริงนะครับ ครึ่งแรกตามอยู่ สองศูนย์
Well, you can't grudge them this. If this is a winner, you can't grudge this Liverpool side three
ท้าย เกม กลับมาแซงนำได้ สาม สอง ครับเดิร์กเขาครับศูนย์หน้า
They come from two to win. They just refused to give up this afternoon.
ชาวเนเธอร์แลนด์ครับ บอลทะลุขึ้นมา ทางซ้ายครับยอสซี่เบนา
Benayoun does brilliantly.
ยูนนะครับหักกลับ
Torres holds here
มาตอ เลสได้ซัดด้วยซ้ายติด
to pick him out.
บล็อกนะครับ
Richards tries to get out. It comes off Richard Dunne,
โอ้เหมือนจะไป ติดล็อบบี้คีนกันเองด้วยแต่
who took all the face off the ball.
ไม่เป็นผลครับ
And Kuyt couldn't quite believe his luck.
สุดท้ายเป็นประตูครับ
Lovely run from Benayoun,
ลิเวอร์พูลขึ้น นำนะครับปาดลอดขาเกล
who got his head up, picked Torres out to the front post.
สันเฟร์นันเดสมาแล้วโอ้โหกาเลโด
Richard Dunne desperately unlucky. And Kuyt looks as if he may have won this for Liverpool.
เดือเขา จมูกไวกว่าครับอื มกาลิโดขา
And what a comeback this has been from Rafa Benitez's side.
ตายครับ นาทีเก้าสิบเลยครับแหมยิงผ่านโจฮาร์ทเข้าไป และผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวจบเกมนะครับลิเวอร์พูล
Well, that is it. If we haven't learned one thing down the years,
บุกเอาชนะแมนซิตี้ได้ สามประตูต่อ
we have learned that don't you don't write off Liverpool.
สองนะครับก็มีลุ้นแชมป์ต่อไปในปีนั้นนะครับ
They have answered all the questions put to them when Manchester City.
ส่วนแมน ซิตี้เนี่ยปีนั้นก็ถือว่าทำ ผลงานได้ค่อน
More time it is that in an epic contest,
ข้าง ดีนะครับมา จบครึ่งบนของตารางได้ในอันดับเก้านะครับ
Manchester City two, Liverpool three.
ก่อนที่พวกเขาจะก้าวขึ้นมายิ่งใหญ่ได้ในปัจจุบันนี้นะครับก็ เป็น แมตช์ย้อนวันวานนะครับก่อนที่ลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้จะมีคิวลงฟาดแข่งกันใน สุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับก็ในฐานะที่เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับลิเวอร์พูลก็จะ ได้รับ Guard of Honor นะครับต้อนรับจากนักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฐานะ ของแชมป์ลีกทีมใหม่นะครับ ก็เอาแมตช์เก่าๆมาให้ได้ย้อนดูกันนะครับเผื่อใคร หายคิดถึงนักเตะ ที่ชอบนะครับในยุคเก่าๆครับไม่ว่าจะเป็นเจอราร์ดเป็นตอเรสเป็นอลองโซเป็นโคเซ่เลน่านะครับและอีกหลายๆคนนะครับในชุดที่ลิเวอร์พูลมีลุ้นแชมป์มากที่สุดนะครับของราฟาก็โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะเพื่อนๆก็ อยากได้คลิปพากย์บอลคู่ไหนก็ ดี เอ็ม กันมาได้นะครับบอกกันมาได้ถ้าหาไฮไลท์ได้และไม่ติดเรื่องลิขสิทธิ์เดี๋ยวจะหามาพากย์ให้ดูครับผมสวัสดี สำหรับวันนี้ก็ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ